เบิ่ง
มื้อนี้
มาเบิ่งไก่แจ้ดันพื้นมือเดียวครับ
นี่นะ 56
เออ ประมาณ อ๋อ ประมาณใส่กัน โอ้ย ประมาณใส่กันตอนนี้ เว้ย มาตรฐาน เว้ย เอาไก่แจ้โซ่มือเดียวแม่ เว้ย เจอจังหวะ เออ
มือเขา
เออ
มือเขา
เออ เออ โอ้ เออ โอ้ แข็ง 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 นี่
เท่าไหร่ เท่าไหร่
เอามือเดียว มือเดียว มือเดียว
20 บ่
เอา 20 เอา
20
เอาไอ้ผู้หมวดสั้งซ่อมนี่มึง ผู้หมวดสั้งซ่อมนี่มึง เจอผู้หมวดสั้งซ่อม เอาคือว่านับ ดังๆ มันบ่ฮู้จัก เอาดังๆ เอาไหม บ่ได้โกงเอา มึงนับไหม
มึงนับอยู่ ผู้หมวด
มันบ่ได้นับอยู่ เออ ผู้หมวดมันได้นับอยู่ เออ โอ้ย ห่างเลย 20 เนาะ
เอาไหม เริ่มปฏิบัติ เอา
หนึ่ง
เอา
สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ย มันใส่เลย เขาก็ได้แปด
โอ้
เขาก็ได้แปด แพ้พอ
เอา เบิ่ง เบิ่ง ผู้หมวดโชว์ ไก่แจ้
เอวตรง
เอวตรงนี่ เบิ่งผู้หมวดโชว์
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เออ
แปดทำ
เออ เอ้ย
พลทหารอะไร
เออ
เอวอ่อน
พลทหารไก่แจ้ว่าได้มาตรฐานเลยเว้ย
มาตรฐาน
เบิดแฮงแล้ว
หมวดมาเองเลย
เจอจังหวะผู้หมวดมาเองเนาะ
ไล่ ไล่สดไปเลย
บักเล็กอันคอมเมนต์หรอวะ
บ่ บ่ เอา
เล็กเห็นพอหยุดขึ้นอยู่ป้ายางอย่างเงี้ยอีก มีแต่เอวลง
โอ้ คลิปนี้ม่วนๆ ครับ จังหวะกินเหล้า
คลิปเล่น คลิปม่วน
คลิปเล่น คลิปม่วน
เออ อยู่ป่ายาง
อยู่ป่ายาง แม็กจังไรคือเก่าแหละ
มื้อหน้า มื้อหน้า มื้อไหนสิออกสิไว้
สิไว้
ออกสิไว้ อัน ไอ้งัว งัวงามครับ
งัวงาม
ใส่หมวกหนัง
ใส่หมวกหนัง อยู่กับแม็กจังไรครับ เออ เจ้าของไอ้สวนยาง ม่วนแล้ว เออ คือเก่า
คันบ่งามนี่บ่ออกดอก
คันแม่นมันบ่กินเหล้าสูงแล้วบ่ได้
เออ มาสิได้เนาะ
ขนาดเขากินเหล้ายังไป
ไก่แจ้ว่ากินเหล้ายังเมื่อยเนาะ ไก่แจ้ว่า จังหวะงานครัวแล้ววันนึงครับ
สุดยอดเลยว่ะ แล้วฝึกๆ เนาะ